วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะสำหรับของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ เรามาดูกัน คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์สื่อนำโชคของคุณนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะอ่าต่อไปในคนของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ สื่อนำโชคของคนที่เกิดวันอังคาร เลขที่คุณฝันนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะอ่าต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ คนเกิดวันพฤหัสสื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเด็กให้โชคนะคะ เด็กให้โชคแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคของคุณคืออะไร คนที่เกิดวันศุกร์สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สื่อนำโชคของคุณคืออะไรนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ อันนี้เป็น ดวงนะคะ สื่อนำโชคของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ